บทที่ 3 ฉลาดรัก ปลอดภัย เข้าใจร่างกาย เอ๊ะจากครั้งที่แล้ว วิธีการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มีอะไรบ้างนะ คิดออกกันไหมคะ
อ้าวพาเพลิน เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้เองนะจำไม่ได้แล้วเหรอ อ่ะ แล้วพวกคุณล่ะจำได้ไหม วิธีการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างง่ายทำยังไงได้บ้างคะ ถ้าพวกเราจำไม่ได้ เดี๋ยวมาช่วยกันสรุปอีกทีนึงเนาะ อย่างที่หนึ่งเราควรจะสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนการมีเพศสัมพันธ์ อย่างที่สองเราทุกคนนะคะ ควรที่จะไปตรวจเลือดบ้าง ซึ่งอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวแหละ แต่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วนะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เริ่มมีการขยายตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นพาคู่นอนของคุณคู่รักของคุณหรือพาตัวคุณเองเนี่ยไปตรวจเลือดทุกๆ 3-6 เดือน โดยเฉพาะคนที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะ เรื่องนี้น่ากลัวมากสำหรับคุณ แล้วต่อมา 3 ควรจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการกินยาเพรปและยาเป๊ป ซึ่งเรื่องนี้ครูจะไม่ลงลึกมาก แต่การกินยา2ตัวนี้ห้ามกินสลับกันเด็ดขาดนะคะ ซึ่งถ้าจะกินยาแบบนี้ พวกหนูต้องไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร ให้เขาเป็นผู้แนะนำอย่างใกล้ชิดนะ แล้วอย่างสุดท้าย ถ้าเราไม่มีใครที่ไว้ใจได้ หรือจะคุยกันเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ หรือไม่รู้จะปรึกษาใครจริงๆในเรื่องพวกนี้ ขอให้กดเบอร์โทร 1663 ซึ่งเป็นสายด่วนที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคเอดส์และการมีเพศสัมพันธ์ รวมไปถึงการท้องไม่พร้อมด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ตัวเองป่วย จงรักตัวเองไว้ให้ดีนะคะ ก่อนที่จะรักคนอื่นเนี่ย ควรรักษาตัวเองให้ได้ก่อนเสมอนะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราเดินทางมาถึงช่วงท้าย แต่ยังไม่ท้ายที่สุด อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันถอดบทเรียนจากลิงก์วิดีโอที่คุณครูเตรียมเป็น QR code มาให้ ยังไงช่วยพอดคลิปครูก่อนนะ หยุดคลิปครูไว้ก่อน แล้วไปสแกน QR code ตรงนี้ ช่วยกันดู แล้วถอดบทเรียนของคุณปังปอนให้หน่อย ว่าคุณปังปอนเนี่ยที่อุตส่าห์กล้าหาญนะ ออกมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาเองเป็นผู้ติดเชื้อ HIV หนูได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง พอหนูดูคุณปังปอนเสร็จ ค่อยกลับมาดูคลิปครูต่อนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่พวกเราไปดูคลิปของคุณปังปอนมาแล้ว ได้ข้อคิดอะไรมาหรือเปล่าเอ่ย สำหรับครูนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่โชคร้ายที่เลือกผิด แต่อย่างคุณปังปอนเนี่ย เขาแค่เลือกไว้ใจคนผิดแค่นั้นเอง ซึ่งก็น่าสงสารมากๆนะ อยากจะให้คิดอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้มีหลายคนเลยที่ติดเชื้อ HIV อยู่ในขณะนี้ แล้วพวกเขาเหล่านี้แหละค่ะ จะใช้ชีวิตได้ดีในสังคมได้ ก็ต่อเมื่อ ได้รับความเข้าใจและไว้วางใจจากพวกเราทุกคนในสังคม เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายท้ายที่สุดของกิจกรรมแล้วค่ะ ขอบคุณพวกเราทุกๆคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในบทเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ของคุณครูนิชา ขอให้ทุกคนนะ อย่าลืมใส่ใจสุขภาพกายสุขภาพจิตของตนเอง เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกๆคน แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดหลังบทด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้เกียรติบัตรเอา สำหรับวันนี้คุณครูนิชาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย